วิธีพิมพ์ลายสิ่งของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าว่าจะเป็นหมวกนะคะ เขามีเทคนิคง่ายๆนะคะ แต่ก็อาจจะทำยากสำหรับใครบางคนนะคะ ดูนะคะ สวยเลยนะคะ นี่ต้องเก่งมากๆเลยนะคะ ต้องทำบ่อยๆจนชินมือนะคะ ต้องถนัดมากๆ ดูนะคะ พิมพ์ลายหน้ากาก เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ แต่แอดเห็นแล้วมันเท่ดีก็เลยเอามาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ พิมพ์ลายลูกบอลต้องเก่งมากๆนะคะเนี่ย อื้อหือลายสวยเลยนะคะ นี่พิมพ์ลายหมวก ดูหมวกจะออกมาสวยไหม โอ้โห โอ้สวยมากเลยนะคะ เจ๋งมากๆเลย นี่พิมพ์ลายโทรศัพท์นะคะ เคสโทรศัพท์ โอ้โห เป็นลายดอกสวยมากๆเลย อันนี้พิมพ์ลายอะไร